ทุกท่านวันนี้ผมจะมาแจกไฟล์ยิงหัวกันนะครับ ไม่ใช่ไฟล์ดิจะให้พูดยังไงดีอะเป็นตัวช่วยแล้วกัน ให้เราลื่นขึ้นแล้วเรายิงหัวได้ง่ายขึ้นเสียงผมมันจะเบาหน่อยเพราะว่าผมไม่ค่อยสบายเจ็บคอมากเลย อ่ะ ตอนนี้ผมก็จะมาเข้า Free Fire ไม่ผมโหลด Free Fire ใหม่ แล้วอย่างแรกให้คุณ เดี๋ยว ผมแปะลิงก์นี้ไว้ในใต้คอมเมนต์ให้คุณกดเข้าไปแค่ iOS เท่านั้น แล้วเห็นอันนี้ไหม กดยอมรับ ของผมลงมาแล้ว นี่เห็นไหมมันจะมีให้เพิ่มไฟล์เพิ่มเข้าไปแล้วใช่ไหม ผมเพิ่มมาอีกอันหนึ่งแล้วใช่ไหมโอเคอย่างนั้นเราก็ต้องรอ Free Fire โหลดครับ ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ภาษาอังกฤษคุณได้ไหม
เป๊ะทุกคำ
อย่างกินน้ำ
เป๊ะ
ตอบได้แล้ว
นี่นะครับตอนนี้ถ้าคุณโหลด Free Fire เสร็จแล้ว ให้คุณกดไปตรงหน้าเกมนี้ ให้คุณเข้ารหัสก่อนเดี๋ยวผมเข้า อันนี้ช่วยได้เยอะเลยนะครับการเดินการยิงหัวการอะไรช่วยได้เยอะมาก ผมไม่ได้ลงคลิปนานเพราะว่าไอ้นี่นะครับไม่ว่างลงคือตอนนี้ผมจะกลับมาลงให้ทุกคนแล้วนะครับ เมื่อมันมาหน้านี้คุณก็รอมันโหลดแป๊บนึง ทุกคนครับผมมีช่อง TikTok ของตัวเองแล้วนะครับอย่าลืมไปติดตามผมด้วยเดี๋ยวผมให้ดูช่องผมนะครับ เมื่อกดมาตรงนี้ให้คุณเข้า คุณจะเข้าวันไหนก็แล้วแต่คุณเลยแต่ผมจะเข้าเฟซ เมื่อคุณเข้ารหัสมาแล้วใช่ไหม อันนี้ผมเข้ารหัสมาแล้ว ผมเข้ารหัสมาแล้วใช่ไหม อันนี้คือหน้าปกที่ผมเพิ่งโหลดมาก็ไม่เห็นหน้า นี่ให้คุณกดไว้ตรงนี้ กดตรงไวไฟใหม่ เอาผมแนะนำให้เป็น 18 บวกนะ iOS 18 บวก ว่ามันจะเป็นยังไงดีจะพูดยังไงดี มันก็จะลื่นกว่าเหมือนไอ้นี่ กดไปแล้ว 18 บวก แล้วก็ให้คุณกดตรงนี้ ให้คุณกดไปอีกครั้งหนึ่ง แล้วคุณจะเห็นคีย์นี้ใช่ไหมครับ ให้คุณกดไปเลย แล้วก็กดยอมรับ มันก็เด้งมาหน้านี้ แล้วผมก็จะขอโทษ โซนปกติ โหลดเสร็จแล้วให้คุณเข้าไปเลยนะครับ นี่คือความคมของตัวนี้ คือผมปรับสูงไปเลยครับ 0 0 0 ไม่เอาหน้านี้ให้คุณเอาลูกซองปืนอะไรก็ได้ เอาลองยิงเทสได้ดู มันจะดูดตัวนะ ไฟล์นี้ เออว่าลืมบอกมันต้องลงใหม่ ว่าคุณจะไม่เปิดนะเนี่ย ให้คุณกดมาแล้ว ให้คุณรีเกมหนึ่งครั้งไปหน้าล็อบบี้หนึ่งครั้งนะครับ กดเข้าไปใหม่หนึ่งครั้งนะครับ นี่นะครับผลลัพธ์ที่จะได้ก็ประมาณนี้ อันนี้ไม่ใช่ของแท้ของต่างชาติ ถูกไหมแต่แดง ก็ตัวฟรีนะ จะไปเอาอะไรมาก ถ้าอยากให้มันคมขึ้นก็ปรับนิดนึงก็ได้
翻啦，
โอ้
唔使話揾我唔見我。
มันลื่นขึ้นเยอะเลย
啊？2點幾咪開咯，
นี่นะครับ
佢兩點幾。
ตัวช่วยเป็นไงครับ แดงแทบทุกตัว เป็นไงเป็นไง
嗯。唔出奇啊！2點幾咪開得咯，兩點幾唔要黑啊嘛。
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
兩點幾有黑。
คมไหมล่ะทุกคน
兩點幾我哋都開唔到㗎。
นั่นเราไม่อยากกระโดดจริง เพราะปกติมันคมกว่าเดิมอยู่แล้วไง ถ้ากระโดดจริงอาจจะเลย ใช่ไหมถ้ากระโดดจริงมันจะไม่โดน แต่ถ้า เดินจริงล่ะ เห็นไหม
賢仔咪嚟咗咩？
แดงแป๊ดเลย
賢仔咪嚟咗咩？佢話唔見啊！佢話唔見我屌！你叫我翻屋企咪翻屋企，我要翻屋企咪翻屋企咯。
อันนี้คือคอมกับเดิมนะครับ
一兩嚟啊！
ให้คุณปรับ 200 หมดเลยจะคมมาก
我唔出翻嚟。誒，
ทำให้ดูเลย เป็นไงเป็นไง
一半啊！喂，賢仔又有 WhatsApp 喎。
นี่นะครับ ความคมของตัวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ แนะนำ ให้สัก50พอแหละ ถ้าอยากให้คมก็ปรับตามผมแต่ถ้าอยากปรับเองก็ลองดูเผื่อของคนดูที่ปรับเองอาจจะคมกว่า ประมาณนี้ เห็นไหม คมไหม คมไหม ประมาณนี้นะตัวไฟล์ยิงหัว ประมาณนี้เป็นไง
啊！你未走我出翻嚟啊！
แดง
如果賢仔出嚟就，如果你叫我咁早翻屋企做咩啫？2點幾，黐線！
走咪好啊，中喉
有冇啊？
痛痛我同痛我，
你話你探住先，睇下有冇發燒？
好熱啊！佢而家
睇下望，似個發燒啊！
你有冇選咗啦？
又中啊你，
嚇？
又中招啊你！
又中招嘅？
要冇要中啊？又中啊！要冇要中啊？係啊！要冇要中？
喉嚨痛，又中，我又要食大芒花啊！
係啊。
嚇，係咪中招啫？可能普通病。嗯。
都係中啊！我哋個手中。
係個醫生同科學家咩回事咧？嗱，我讀醫就讀醫啦，咁我當年就冇讀過科學嘅基本研究嘅，咁收尾依家先做臨床研究為主。但係你係咪好早就已經諗我讀醫嘅時候已經要成為科學家？
我知啊，中招啊，
因為我記得我中學嘅時候考試咧，
你個仔應該中招啊，
咁裏邊有好多出名嘅科學家嘅相，
又中招啊應該。
其中一個科學家就係叫 Watson 同 Crick，
你個仔唔知係咪發燒？
DNA 結構嘅。咁我就係睇咗幅相，嗰時啱啱見到
唔係而家探緊熱啊！
咁所以我就諗，不如去劍橋睇下點樣
如果冇發燒，我出翻嚟我飲多陣啊！我都唔撚夠皮，屌打撚到我唔來唔打。
見到 Watson and Crick 嘅。嗱，你 NIPT 嘅發明咧係代表咗全世界嘅，
而家睇緊啊，
其中一個咧係生
冇發燒啊！
學家，而你係第一位華人得到呢個獎，攞呢個獎章嘅係有
冇啊冇啊，應該冇啊，
正當係歷史
冇冇冇啊，37點幾，
巨星，而你
冇冇。
成為咗其中一個巨星，咁所以都係即係
唔係你本身你個人
咁其實
冇冇，唔係嗰啲熱，
嗰陣時喺英國攞嘅，
但係你喉嚨痛可能唔舒服嗰排，都係叫佢食嗰個藥咯，有用喎。
同埋嗰個
你又唔食
其實都
呢個啊？
即係好有紀念
新嘅呢啲。
根據世衛嘅數據，每年全球有過800萬
橙
橙色啊，係退燒同止痛啊嘛。
食唔到佢一定會病㗎。
唔會㗎，你信我啊！
檢測只需要抽血進行分析，明顯有別於羊水、絨毛膜穿刺等等有創傷嘅檢查。
都係食啊，食半支係
嗱，NIPT 之父即係產前無創嘅檢查，
呢個
即係
你只食三呢個，因為你又冇
食五隻呢個好簡單嘅，簡單到不得了。
食咁多嘅。
呢條橋
五乜嘢意思？10啊，平時。
咁呢條橋
十嗰啲係發燒啊嘛，就呢個。
如果係止痛㗎嘛，呢個係。
咁第一步咧就係喺97年嗰時候，我哋發現咧，如果媽媽有 BB 嗰陣時咧，個 BB 會將佢 DNA 咧放到媽媽嘅血度。咁跟住咧，由呢一步咧，
食唔使
先諗到點樣係從呢個 BB 嘅 DNA 知道個 BB 係正常與否。咁媽媽嘅 DNA 係 DNA，BB 嘅 DNA 係 DNA，你點樣分咧？嗱，你攞出嚟，你好難分
係咯。
邊隻媽媽邊隻 BB 嘅喎。
ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวไฟล์ดูดหัวนี้ก็ bye bye นะครับทุกคน
เออ。